สวัสดีครับ ผมบอมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมานำเสนอกล้องติดรถยนต์นะครับผมเป็นกล้องตัวใหม่จากทาง P3 นะครับกล้องตัวนี้เนี่ยมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยทีเดียวนะครับผมมาพร้อมกับหลากหลายความสามารถเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้องเนี่ยความชัดนะครับผมวิดีโอจะอยู่ที่ 2K นะครับผมและในส่วนของตัวความชัดของภาพเนี่ยจะอยู่ที่ 4 ล้านพิกเซลนะครับผมมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับมีในส่วนของตัวโหมด parking นะครับผมมี G-Sensor นะครับหรือมีฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยให้เล่นอีกมากมายนะครับผมนี่นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับผมกับในส่วนของตัว DC 2 นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกล่องกันนะครับผมว่ามีอะไรยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นกล่องในส่วนของตัว Dashcam นะครับผม DC2 นะครับตัวกล่องก็จะบอกทั้งหมดนะครับผมรอบๆข้างนะครับว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังสายชาร์จนะครับผมหรือในส่วนของตัวสเปคคร่าวๆนะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันภายในกล่องนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวกล้อง DC2 นะครับผมความชัดวิดีโอจะอยู่ที่ 2K นะครับผมในส่วนของตัวภาพเนี่ยจะอยู่ที่ 4 ล้านนะครับกล้องด้านหลังเนี่ยความชัดของวิดีโอจะอยู่ที่ 720p นะครับแล้วก็รองรับในส่วนของตัว Memory Card ได้สูงสุดถึง 256 กิกกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับนี่จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับตรงตัวเครื่องนะครับผมก็จะสกรีนไว้ว่า 365 Selection นะครับผมด้านหน้าจะเป็นในส่วนของตัวกล้อง 2K Wi-Fi นะครับด้านหลังก็มีบอกในส่วนของตัวการบันทึกวิดีโอ GPS นะครับผมแล้วก็มีหน้าจอ
ด้านข้างนะครับผมก็มีในส่วนของตัวสายเสียบชาร์จที่ใส่เมมนะครับผมแล้วก็จุดปล่อย Wi-Fi นะครับด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเอานะครับผมที่เอาไว้ยึดติดกับในส่วนของตัวกระจกอีกทีหนึ่งนะครับทางด้านข้างก็จะมีลำโพงนะครับผม
ปรับระดับได้นิดหน่อยนะครับผมในส่วนของตัวกล้องนะครับด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับผมป้องกันรอยขีดข่วนนะครับในส่วนของตัวเลนส์ต่อมาก็มาดูอุปกรณ์อื่นๆภายในกล่องนะครับผมเริ่มแรกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไม้แคะหรือไม้งัดครับแล้วก็ในส่วนของตัวกาวที่มีมาให้เพิ่มเติมนะครับผมชิ้นต่อมานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว
เป็น USB นะครับผมเอาไว้เสียบตรงช่องจุดบุหรี่นะครับผมสีสันสวยงามนะครับผมรอบๆข้างเป็นลาย Kevlar ด้วยครับ
สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับในชิ้นส่วนต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของตัวสายนะครับเอาไว้เชื่อมต่อกับกล้องนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่ 3.5 เมตรนะครับผมแล้วก็ในส่วนของชิ้นต่อมานะครับจะเป็นกล้องหลังนะครับผมกล้องหลังเนี่ยความละเอียดของตัววิดีโอเนี่ยอยู่ที่ 720p นะครับผมนี่นะครับเป็นกล้องตัวเล็กกระทัดรัดนะครับผมเมื่อต้องเชื่อมต่อออนไลน์เนี่ยก็จะมีไฟสีเขียวด้านหลังแล้วก็สายต่อของกล้องนะครับผมมีความยาวมาให้สูงสุดถึง 6 เมตรกันเลยทีเดียวนะครับภายในกล่องนะครับผมก็จะมีแผ่นรองใสมาให้นะครับผมเพื่อเอาไว้รองในการติดกล้องนะครับผมทำให้เราเนี่ยดึงออกไม่ยากนะครับเมื่อเวลาเราเปลี่ยนจุดแล้วก็คู่มือนะครับผมทั้งไทยเวอร์ชันและอังกฤษเวอร์ชันนะครับอย่างละ 1 อัน นะครับมีมาให้ในกล่องเรียบร้อยโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรถของผมนะครับผมที่ทำการใช้รีวิวนะครับผมฟิล์มด้านหน้าของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 นะครับผมเบอร์ 80 นะครับบอกตรงๆว่าหนามากๆนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูภาพของวิดีโอที่เราได้มาจากกล้องตัวนี้กันครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหน้ารถนะครับผมที่ผมนำไปติดนะครับผมนี่ก็เป็นฟิล์มเบอร์ 80 นะครับอาจจะดูมืดหน่อยนะครับแต่ก็ยังมองเห็นได้ชัดนะครับตัวกล้องนะครับผมบอกตรงๆนะครับว่าชัดมากๆเลยนะครับผมยังมองสะท้อนเห็นเงาของกระจกของรถยนต์ผมเองด้วยเช่นกันนะครับผมมุมซ้ายมุมขวาเนี่ยกว้างมากๆเลยนะครับผมเห็นรถที่อยู่ทางด้านซ้ายและทางด้านขวาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเก็บรายละเอียดได้อย่างครบถ้วนครับด้านล่างของมุมจอนะครับผมก็จะบอกในส่วนของตัววันนะครับผมแล้วก็เวลาต่างๆนะครับแล้วก็บอก
ทิศทางภูมิศาสตร์ตำแหน่งนะครับผม
ต่อมานี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหลังรถของเรานะครับผมข้างหลังผมก็ติดฟิล์มเบอร์ 80 เหมือนกันนะครับผมสังเกตได้ว่าเนี่ยเก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนไม่ต่างกันเลยนะครับ
บันทึกภาพได้อย่าง smooth มากๆนะครับผมและความคมชัดจะอยู่ที่ 720p ครับ
นี่ก็จะเป็นด้านหน้าด้านหลังพร้อมๆกันนะครับผมสังเกตได้ว่าในการบันทึกพร้อมๆกันนะครับตัวภาพเนี่ย smooth มากๆเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวเวลาความเร็วนะครับผมก็การจับเนี่ยตรงกันนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเวลากลางคืนนะครับผมถนนเส้นนี้เนี่ยแสงอาจจะดูน้อยนะครับแต่ในส่วนของตัวภาพเนี่ยบอกตรงๆนะครับว่าชัดมากๆเลยนะครับผมแทบจะบอกว่าไม่มี noise เลยนะครับผมยังสามารถเก็บบันทึกภาพได้อย่างคมชัดนะครับและไฟล์ในการบันทึกวิดีโอมาเนี่ยครับผมบอกตรงๆนะครับว่า smooth มากๆเช่นกันครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวภาพวิดีโอนะครับผมที่เราดึงออกมาจาก Memory Card นะครับผมและเอามาดูบนเครื่องโทรศัพท์อีกทีนะครับโอเคครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องหลังนะครับผมในการบันทึกกล้องหลังนะครับก็ยังมองเห็นอยู่เหมือนกันนะครับความชัดเนี่ย 720p นะครับผมบอกตรงๆว่าครับว่า noise ก็ไม่มีเช่นกันนะครับเก็บบันทึกรายละเอียดของตัววิดีโอเนี่ยได้อย่างคมชัดนะครับผมครบถ้วนเลยนะครับผม
จุดทิศหลักทางภูมิศาสตร์นะครับผมก็ตรงเช่นกันนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ
ความเร็วของรถเนี่ยก็ตรงเหมือนกันเลยนะครับผมทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีในการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับผมในการใช้งานของแอปพลิเคชันนะครับผมให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KA Cam นะครับมีให้เราได้ดาวน์โหลดนะครับผมทั้ง2เวอร์ชันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น App Store หรือ Play Store นะครับผมโอเคครับผมเราเข้าไปที่ในส่วนของตัว KA Cam นะครับและให้เราทำการเชื่อม Wi-Fi นะครับผมในการเชื่อม Wi-Fi ตัวนี้นะครับจะเป็นการเชื่อม Wi-Fi กับตัวกล้องโดยตรงเลยนะครับผมตัวกล้องเนี่ยจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมานะครับอันนี้นะครับผมได้ทำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับชื่อกล้องว่า DC2 นะครับผมแล้วก็จะเปิดหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมทางด้านขวานะครับทางด้าน UI ด้านหน้านะครับผมเมื่อเวลาเราจะแก้ไขหรือ setting อะไรต่างๆนะครับผมเราต้องกดหยุดในส่วนของตัวการบันทึกของกล้องก่อนนะครับผมเพื่อที่เราจะสลับหรือปรับเปลี่ยนต่างๆได้นะครับระหว่างขับรถนะครับผมเราสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับดูไว้แบบเรียลไทม์เลยก็ได้นะครับผมอันนี้เนี่ยผมจะเป็นการสลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมอันนี้ก็จะไปอยู่ในส่วนของตัวกล้องหลังนะครับในการบันทึกวิดีโอ เราสามารถกดทั้งปุ่มถ่ายภาพนะครับผมจะเป็นการถ่ายด้านหน้าด้านหลังพร้อมๆกันนะครับผมแล้วก็จะถูกเซฟเข้าไปอยู่ในส่วนของตัวแกลเลอรี่ครับหรือจะเลือกที่จะบันทึกเสียงนะครับผมก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ ในส่วนของตัววิดีโอนะครับผมเราก็สามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Full HD หรือ 2K เนี่ยอันนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับผมในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับและทางด้านกล้องหลังเนี่ยอันนี้จะ fix ไว้ที่ 720p นะครับผม ในแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถปรับขยายหน้าจอขยายขนาดได้นะครับผมตรงนี้ด้านล่างมุมขวานะครับผมก็เป็นการดูแบบเต็มจอนะครับจะเลือกเป็นในส่วนของตัวถ่ายภาพนะครับผมก็สามารถบันทึกได้เช่นกันนะครับผมจากในเต็มจอนะครับก็จะเป็นการถ่ายทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังพร้อมๆกันนะครับผมด้านมุมบนขวาก็เช่นกันนะครับผมก็มีให้เลือกเรื่องความละเอียดนะครับผมเหมือนด้านนอกเลยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว setting ด้านในนะครับผมว่า setting อะไรเพิ่มเติมได้บ้างนะครับก่อนที่จะ setting นะครับเราต้องกดหยุดวิดีโอก่อนนะครับผมในการบันทึกนะครับอันแรกนะครับผมในส่วนของตัว setting ความละเอียดเนี่ยเราสามารถเลือกได้ 3 แบบเลยนะครับผมต่อมาในการวนวิดีโอนะครับเราสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น1นาที2นาที3นาทีนะครับสามารถเลือกบันทึกวิดีโอแบบเปิดไมค์หรือปิดไมค์ก็ได้เช่นกันนะครับผมต่อมาในการ setting นะครับการรับของแสงของเลนส์ของกล้องก็สามารถปรับได้ด้วยเช่นกันนะครับผมความไวของ G sensor นะครับผมเราก็สามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับผมหรือว่าเราจะเลือกปิดก็ได้นะครับแต่ถ้าปรับระดับสูงหน่อยเนี่ยแค่ตกหลุมเนี่ยอันนี้ก็จะบันทึกแล้วนะครับผมต่อมาในส่วนของตัวโหมดจอดรถนะครับตัวนี้เนี่ยเราต้องซื้อ Hardwire Kit เพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริม เพื่อที่จะเป็นการบันทึกนะครับผมหรือว่าเวลามีคนมาชนรถเรานะครับผมก็ยังสามารถบันทึกวิดีโอได้นะครับมานะครับผมระยะเวลาในการจอดรถนะครับผมอันนี้เราสามารถเลือกการอัดวิดีโอแบบ Time Lapse ได้นะครับจะเป็นการอัดวิดีโอแบบกอแบบเร็วๆไปนะครับผมต่อมาก็จะเป็นเรื่องการแจ้งเตือนนะครับผมเมื่อเวลาเราขับรถนานๆนะครับอันนี้เราก็สามารถเปิดการแจ้งเตือนได้นะครับผมทุก 2 ชั่วโมงนะครับก็จะมีการแจ้งเตือน มีโหมดในส่วนของเรื่องการพักหน้าจอก็มีเช่นกันนะครับแล้วก็ setting เปิดเสียงนะครับผมหรือ setting คำสั่งเสียงนะครับต่างๆเนี่ยก็มีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ่ายภาพบันทึกวิดีโอหรือ Wi-Fi off Wi-Fi on เนี่ยอันนี้เราก็สามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ด้วยเช่นกันนะครับ
เราสามารถเลือกคลื่นความถี่ในการบันทึกได้นะครับผมทั้ง 2 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็น 50 Hz หรือ 60 Hz นะครับผมในการตั้งค่าเนี่ยก็จะทำให้ภาพไม่มัวไม่กระพริบครับต่อมานะครับผมเราก็จะมาเลือกในส่วนของตัววันเดือนปีนะครับผมก็เป็นการเลือกแบบสลับกลับไปกลับมาแล้วแต่เราชอบนะครับผมและมาที่หน่วยความเร็วนะครับหน่วยความเร็วในการแสดงผลความเร็วเนี่ยเราสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกิโลหรือไมล์ครับก็เลือกได้ทั้ง2แบบต่อมาข้อมูล GPS ครับนี้เนี่ยจะเป็นการบอกละติจูดลองติจูดนะครับผมและความเร็วและจำนวนดาวเทียมที่จับได้นะครับผม ออกมาด้านนอกนะครับผมก็มีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดแสดงสถานะบนหน้าจอต่างๆนะครับผมข้อมูล GPS ความเร็ววันนะครับผมหรือโหมดต่างๆโลโก้เนี่ยก็มีให้เราได้เลือกนะครับมากมายเลยส่วนด้านล่างนะครับผมก็เป็นในส่วนเรื่องการตั้งค่า Wi-Fi นะครับการ format card นะครับหรือว่าการตั้งค่าโรงงานนะครับโอเคครับเราได้บันทึกวิดีโอไว้ประมาณหนึ่งคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เราเข้าไปดูในส่วนของตัวแกลเลอรี่กันดีกว่านะครับว่าวิดีโอที่เราบันทึกเป็นไงบ้างนะครับผม
ผมก็จะบันทึกทั้งวิดีโอและก็ภาพถ่ายนะครับ ไปที่ภาพถ่ายก่อนเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพเนี่ยก็จะได้ทั้งหน้าและหลังเนี่ยพร้อม ๆ กันเลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัววิดีโอนะครับผมเราสามารถดูบนแอปพลิเคชันได้เลยนะครับผมเมื่อเชื่อมต่อกับกล้องครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมกับ DC2 นะครับที่มีวิดีโอความชัดอยู่ที่ 2K นะครับผมแล้วก็มี GPS ในตัวด้วยนะครับใช้งานง่ายนะครับผมเพียงเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันก็ใช้งานได้เลย ถ้าสนใจกล้องตัวนี้นะครับผมก็มาดูกันที่หน้าร้านได้นะครับหรือช่องทางออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ